สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมนะครับใน part นี้เราจะมา ทำการตีบวกกัน นะครับ เนาะ จะมาทำการตีบวกประดับจากบวกสี่ให้ขึ้นเป็นบวกหก ให้ได้ เลยนะครับ มาดูกันว่าของที่ผมเตรียมมาเนี่ย จะพอไหม เก้าครั้ง ไม่ได้เก้าครั้งนี่เตรียมมาทั้งหมดเก้าอันมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเคนะครับ วันนี้เนาะ ของมันไม่แดงนะมันไม่มีแรงตีมอน นะครับ เนาะเราไปกันเลยครับ วันนี้นะครับเราจะไปตีบวกที่เมืองพอนเทล่ากัน เอาแบบ ตีปุ๊บติดเลย นะครับ เนาะ ตีไงปุ๊บติดเลยมาดูกันครับนี่ สูตรนี้นะครับ ที่ง่ายๆสูตรนี้นะครับ ผมใช้มาหลายรอบแล้ว แต่บอกเลยครับว่ารอบนี้เป็นไงไม่รู้มาดูนี่ครับ หมุนนะครับ ทวนเข็มไอ้ตามเข็มนาฬิกาสองรอบ ปุ๊บออกข้างบนนี้ตามน้ำพูเลยครับ มาคุยกับรีไฟเหมือนเดิมครับ กดรีไฟใจเย็นๆครับมาเลือกของเราที่แล้วติ๊กแบบไม่ต้องมีการตอบด้วย กดไปหนึ่งทีปิ้งโอ้โหเรียบร้อยเป็นไง จบครับ จบเลยก็กดดี ไอ้ ซึ้งไปดิกดไป อื้อ กดอีกทีไม่พอไม่ได้อะไรกัน ฮะ ไม่เอากด อื้อหือกดอีกที อ้าว โหมันไม่ต่อเนื่องฮะมันทำไมเป็นอย่างเงี้ยกด โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอเคยังยังไม่หมดเท่านั้น กดเมื่อกี้กดแบบ โมโหไปหนึ่งทีเดี๋ยวขายของก่อนแป๊บเอาเงิน นะครับ เก็บเงินมา เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเอาขึ้น ต้องซื้อ ต้องจัดอีกสักหน่อย ไม่ได้บวกหกแล้วเราไม่ยอมวันนี้ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะมีงบอยู่แค่นี้ <laughs> งบน้อยครับ ค่อยๆใช้ งบน้อยค่อยๆใช้ครับ เนาะ อ่าไปไหนเนี่ย อ่า เออ หลอนครับช่วงนี้หลอน อ่าปึ๊บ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 นะครับ เมื่อกี้สองทีสะดุ้งโยงเลย จัดมาอีก อ่า ยี่สิบเจ็ดตัว โอเค ปุ๊บ ดูสิ จะเป็นยังไงวันนี้ จะขึ้นบวกหก มาดูกัน นะ มาดูกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เนาะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งชิ้นถ้าขึ้นบวกหก นะ มา มาเป็นกำลังใจให้ผม เมื่อกี้เราใช้สูตรวนหนึ่งรอบเนี่ยไม่สำเร็จ อันนี้มา ถอดออกให้หมด นี่ ถอดออกไป นี่เอา นี่ไม่เอา นี่เอาอันนี้ ใจไหม นะครับ สี่อันเหมือนสองคลิก เท่านั้น ครับ มาก่อน โป้ง นี่เรียบร้อยปึ๊บ ให้เกียรติเขาหน่อย นะครับเราต้องทำเป็นว่า เออมาคุยเบ่งพลัง โอเคโอเคโอเค แล้วก็มามีไฟต่อครับ บอกเลยกดหนึ่งที่อ้าวเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้มันขัดลาบด้วยวะ เออ โอ้โหอีกหนึ่งที่ เห็นไหมครับมันได้ เรียบร้อยมาอยู่ที่เดิม มันยัง ของเรายังไม่หมด ของมันต้องมีมันต้องใช้ให้หมด นะครับ ดูสิวันนี้มัน จะซวยหรือจะเจ๊งเนาะ มา ได้อีกเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเจ็ดไหม เรียบร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เอา มันก็ได้อีกสักหนึ่ง ดูก่อน นะ สองครั้ง อืม เอาละเอาละเอาละทนนะครับ ฟุบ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 โอ้ม ระเบิดแล้วใช่ไหม ระเบิดอีกหนึ่งรอบโอ้โหบอกโชว์ไปเลยระเบิดใจเย็นๆครับกดเอาออกไปหนึ่งทีปุ๊บกดปุ๊บ เรียบร้อยเป็นไงครับ ของไม่แดงไม่มีแรงเดิน แตก แดงด้วยเรียบร้อยเป็นไง คือ โอ้โหซีด เนี่ยซีดแหละ จนแหละ เรียบร้อยครับหมด ครับ คลิปผมจะหมดแค่นี้เงินเหรอ โอเคครับไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ รีไฟวันนี้เนาะ มีคืบหน้าคือแดงอ่ะ รีไฟเสร็จละงั้นมาเรามาอัปเกรดกันดีกว่า เนาะอัปเกรดขึ้น นะครับ บวก ยี่สิบห้าไม่รู้จะถึงเปล่า เนาะ ปิ้งปิ้ง ปิ้ง อ้าว โอ้ my god อะไรเนี่ย เงินไม่พอโอ้โห กดแบบไม่สนใจกันอะไรทั้งนั้นเหมือนกันอะ มึงขายอะขายของแล้วเดี๋ยวขายของมาของมา มีอะไรขายได้ไหมเนี่ย กดอย่างเดียว คลิกเดียว เสียวทั้งวงการ เรียบร้อยแตกไป ครับ คือ ขายของก่อน <laughs> เงินหมดเงินหมด เนี่ยงบน้อยครับ งบไม่ได้น้อยครับ แต่ปัจจัยมันมีน้อยแค่นั้นเอง เนาะ ขายไปพอไหมอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ต้องแลกใหม่แค่นั้นเองครับ เนาะ มาอัปเกรด ไปเลย อ่ะอีกสองที โอ้ ไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ โอ้โห เฮ้อ เสียดอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ คลิกอีกคลิกเดียวเงินหมดอ่ะเอาเล่นซะเงินหมดตูดเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เนาะ ทำไงดีล่ะ เงินหมด มันยังไม่หมดสักทีเดียว นี่สิ มันต้องสี่ร้อยอ่ะโอ้โห สามร้อย โอ้โห ต้องสี่พัน เนาะ คลิกละสี่พันเพชร สุดจริงๆครับสุดจริงๆเลยวันนี้ เนาะ เดี๋ยวนี้ เรียบร้อยครับวันนี้ เนาะ ครับ เรียบร้อยเลย เนาะ วันนี้ <laughs> ของไม่แดงไม่มีแรงตี เรียบร้อยเลยวันนี้โอ้โห จะเอาไงดีแล้วครับต่อไปดีเนาะ นี่ จะได้อีกสักทีไหม อ้าว มันเหลือของ มันต้องหมด อันนี้มันเหลืออันเดียวใช่ไหมเนี่ยนี่ตีบวกอันนี้ อืมเหลือไหมเหลือไหม หรือมันตีบวกไม่ได้ โอ้หมดไปแล้ว เหลือแค่อัปเกรดนี้อย่างเดียว เนาะ อ่ะ อีกหนึ่งคลิก ดูซิจะได้ไหม มา ทุ่มเงิน ไปเลย นะ จากการหนึ่งคลิกครั้งนี้ หนึ่งคลิกหนึ่งโป้ง ดูซิจะได้ไหม ปั๊บ อื้ออื้ออื้อ อีกอันเดียว หมดแล้วเรียบร้อย เจ็บช้ำน้ำใจ ครับ เนาะ โอเค ครับหมดไป นะครับ เนาะ โอเควันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะตัวละครแค่นี้นะมาตีบวก เรียบร้อยเลยไม่ได้บวกห้านะ นี่มาบวก สี่กับติดแดงแค่นั้นเองนะครับ นะใน part นี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เนาะวันนี้เจ็บแหละหมดตัวหมดทุกอย่างละทีนี้นะครับบ๊ายบาย